นี่วันนี้เราจะมาหว่านปุ๋ยกันครับ นี่ครับ
บุรีรัมย์น้ำท่วม
ที่เราน้ำท่วมแล้วครับฝนตกหนึ่งวันหนึ่งคืน
แต่ไม่มีปลา
นี่เรานอตไรลัง อ่ะเป็นตุ้ย นี่ครับ มาดูทุ่งนาครับ
ฝนตกคุยเพลง
จีลองตามตึกเหรอ
ฝากทางจรู อยาก
เฮ้ยแบกปุ๋ยมาไว้ที่นี่มา โอ้มีแต่พวงร้อนแจ้ เนวินเนวิน สุรนาสุรนาบัตสุรนาบัตเนวินมาให้บัต โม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  ใกล้ใกล้ใกล้เจี้ยวะ ยี่สระปุยน้ำแต่สมาวเลย มากัดฟลูนะกัดนี่ไม่ได้เลย เออกรอบปิ้งแต่นแต่ลือ ลือตึกไหลหูหรอก สวัสดีครับฟาร์มควายครับของตาจีครับ ครับน้ำเต็มเลยครับน้ำเต็มเลยครับโอ้ เนี่ยฝนแรงครับหนึ่งวันหนึ่งคืน ครับบรรยากาศบ้านๆครับ ครับโอ้ โอ้ฝนนั้นน้ำท่วมแต่อะไรนู่น โอ้เต็มทุ่งนาเลยท่วมจะนับเนาะ โอ้อันนี้ก็ท่วมเลยนี่ เออโอ้พอจับปลาตัวนี้แหละ โอ้น้ำเต็มสระแล้วเนี่ย โอ้อะไรทางอะไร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 ไอ้โม่จะดีดี ใส่เข็มขัดด้วยใส่เข็มขัดด้วย โอ้พี่ทอมพี่ทอมไปไหนกันโอ้ โอ้แรงจะนับแรงจะนับ นี่ครับนี่ครับ ดูทางในป่าในเขาครับ นี่ครับมีแต่น้ำด้วยครับนี่ นี่ครับโอ้มีแต่ป่าเต็มเลยครับ โอ้รถไหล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 ครับรถไหลครับโอ้ย โอ้ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ย ตัวอะไรครบโลเลยป่ะเออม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 อ โอ้อะไร เป็นตรงลื่นเหรอ บอยตรงลื่นจะนับ โอ้อะไรลื่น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  เฮ้ย ว่าอะไร ไว้ทางสวยโอ้ย โอ้ไปแล้ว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  โอ้ แล้ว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 โอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ โอ้ ไปแล้วแล้วไปแล้วโอ้ย ตามตามตามเร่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 ครับโอ้น้ำท่วมแล้วครับน้ำท่วมแล้วครับ โอ้นี่ครับจับปลาจับปลานี่นะน้ำไหลตัวนี้ ปลาออกมาแล้วนี่ โอ้นี่ครับ โอ้ อะไรโอ้ โอ้ไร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  ว่าไรจะนับไรจะนับโอ้ พวกพันเล่นน้ำไม่ถ่ายหรือเปล่ามันเล่นน้ำบ่ โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ไปแล้วครับ โอ้ ย
เออรอเสร็จแล้ว
ฮะ
รอ
โอ้ไปแล้วครับไปแล้ว
เสร็จแล้วรอ
โอ้มีน้ำแล้วมีน้ำแล้วโอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้ไปแล้ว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  โอ้ ไปแล้วครับ โอ้ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ยโอ้ยน้ำท่วมเลยเตอเอ้ยเปิดน้ำอ่ะ โอ้ นี่ครับนี่ครับ โอ้มาดูเล่นน้ำกันครับ โอ้โห เฮ้ยไอ้ไม่กลัวจมเหรอ เฮ้ยไม่กลัวจมนี่ นี่ครับน้ำท่วมเลยครับนี่ทางไปสีคิ้วครับ เฮ้ยไม่กลัวจมเลย นอนเลยนอนเลยนอนเลยกลิ้งเลยกลิ้งเลย กลิ้งเลยกลิ้งเลย เฮ้ยว่ายน้ำเป็นไหมจมหนึ่ง ว่ายน้ำเป็นไหมนี่
อ้าวนั่นครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
โอ้
โอ้
บ่าวไทยบ้านตัวนี้มาทำอะไรบ่าวไทยบ้าน
ฝากติดตามเซราะกราวบ่าวไทยบ้านนะครับ
ครับมาทำอะไรครับ
นี่ครับมาเล่นน้ำครับหว่านปุ๋ยทุ่งนาครับนี่
ในทุ่งนา
<laughs> นี่ครับ ดีใจมากเลยครับ ทุ่งนามีน้ำแล้วครับนี่โอ้โห ร้อยวันพันปีครับ
ไรเรากี่
<laughs> เจ้าละออกหลังอ่ะ
วันนี้เรามาดูเด็กเล่นน้ำครับผมนะครับ
ฝากเข้าติดตามรับชมเซราะกราวบ่าวไทยบ้านนะครับ
ครับผมโอ้โปรโมทแต่ช่องตัวเองเนาะ
นี่ครับ
เรากราวกันยืนนี่ไม่โปรโมทเลย
จะ ครับโอ้เจ้านั้นตังแล้วครับ
โอ้ดังแล้วเรา โอ้ดิ นี่รนาจังลีตึกบัด ห้องสอบคิวบัดนี่
นี่ครับสรูนะบัตรสรูนะบัตร
มองมาสิคิวครับหมู่สิบแปดครับผมตำบลสุเนิน
นี่ครับโอ้สรูลังนะ
เราไม่ได้จัดฉากครับเด็กๆมาเล่นเองไม่มาลีคุณแอนบรรยากาศตาม ดูล่ะ เจ๊ต้องมาเล่นก่อนต้องมาเล่นก่อน
เล็กถึงเส้นเล็กถึงเส้น มามาเล่นน้ำก่อน
ลีติกสั้นลีติกสั้น